สนับสนุนโดย แคร้ง
สนับสนุนโดย Miura Discover Perfection Men's Toy นะฮะสนับสนุนโดย Artofgolf ครับ Design Your Game ท่านผู้ชมครับ วันนี้ product ที่ผมจะมารีวิวนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง product ครับของ PXG ครับ ซึ่ง PXG เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นแบรนด์ที่พรีเมียมจากอเมริกาฮะทำ product เรียกว่า full range นะฮะของกอล์ฟเลย ตอนนี้เนี่ยก็มี Apparel เพิ่มขึ้นมาด้วย วันนี้ฮะ product ที่จะนำมารีวิวฮะก็เป็นอีกหนึ่ง product นะฮะที่ขายดีมากๆของ PXG และราคาย่อมเยามากครับสำหรับตัวนี้ฮะตัว Hybrid Hybrid นะฮะจริงๆเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เกิดมาเรียกว่าเป็นน้องใหม่สุดนะฮะของเอ่ออุปกรณ์ของกอล์ฟเลย เพราะปกติเนี่ยถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีแต่เหล็กยาวนะฮะเหล็ก สาม เหล็ก สองนะฮะซึ่ง Hybrid เนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะฮะที่เกิดขึ้นมาในเรียกว่าถุงกอล์ฟเลย เพราะว่าตัว Hybrid เนี่ยเกิดขึ้นจากเรียกว่าเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะฮะทำ Hybrid ขึ้นมาตอนแรก เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีปัญหาว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยเขาเป็นคนที่เอเชียนะ club head speed ไม่เยอะนะฮะบางทีเนี่ยตีเหล็กยาวแล้วเนี่ยลูกไม่ลอย ตียากไม่ได้ระยะและเกิดปัญหาในการตีเหล็กยาวขึ้นมานะฮะทางเอเชียเนี่ยเขาก็เลยเรียกว่าคิดค้นนะฮะเรียกว่าเป็น innovation ใหม่ก็คือเรียกว่าไม้ Hybrid ขึ้นมาหรือไม้กระเทยหรือ utility นะฮะแต่คนไทยเนี่ยเราจะเรียกว่าไม้กระเทย ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วครับกระเทยเนี่ยก็คือเหมือนกับมันจะรวมนะฮะความง่ายนะฮะที่ง่ายขึ้นใน Fairway Wood นะฮะแต่อันนี้เนี่ยคือไว้ใช้แทนเหล็กยาวแล้วกัน ซึ่งตัว Hybrid ของ PXG เนี่ยก็คือออกมาเป็นรุ่นที่ สอง แล้วสำหรับตัว PXG ตัวนี้เนี่ย Hybrid ของ PXG รุ่นนี้เนี่ยชื่อว่ารุ่น ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด X Generation ที่ สอง ซึ่งออกมาเนี่ยฮะจะออกมาพร้อมกับนะฮะตัว Driver และตัว Fairway ด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว Hybrid ให้ท่านผู้ชมฟังแล้วกัน Hybrid ของ PXG นะครับประกอบไปด้วยกัน ห้า loft ด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ loft สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปด องศานะฮะซึ่ง loft ดังกล่าวเนี่ยก็คือขึ้นอยู่เลยว่าท่านผู้ชมเนี่ยที่อยากจะเอา Hybrid ไปใช้เนี่ยจะเอาไปใช้ในระยะที่เท่าไหร่นะฮะระยะไหนที่เป็นระยะที่เติมเต็มหรือระยะที่ขาดหายอยู่ ตามองศาครับคือถ้าเกิดเป็นองศาที่ต่ำกว่า สิบเจ็ด องศาเนี่ยก็จะตีได้ไกลที่สุด องศาที่ต่ำที่สุดในนี้หรือสูงที่สุดในนี้คือองศาที่ ยี่สิบแปด องศาเนี่ยก็จะเป็นองศาที่ตีได้สั้นที่สุดนะฮะหลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยตีเหล็ก ห้า ไม่ได้นะฮะก็ใช้ตัวไฮบริดตัวนี้เนี่ยฮะเข้าไปเติมเต็มแทนเพื่อที่จะต้องการได้ระยะที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะสำหรับตัวเหล็ก ห้า และทำให้ตีได้ง่ายขึ้นไว้เล่นพาสามยาวหรือไว้เล่นในช็อตเดินทางก็ได้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแล้วกันว่าไฮบริดของ PXG ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมีอะไรที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นบ้างจุดเด่นของ Hybrid PXG ตัวนี้นะฮะอันแรกเลยคือรูปร่างและหน้าตาแล้วกันรูปร่างและหน้าตาเนี่ยออกแบบมาเรียกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากรถสปอร์ต Muscle Car นะฮะคือรถที่มีพลังแรงม้าสูงๆของอเมริกาถ้าเปรียบเป็นรถเนี่ยคือ Ford Mustang นะฮะของอเมริกาโอ้โหคันหนึ่งเนี่ยห้าหกร้อยแรงม้าก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนี้ นะฮะคือตัวฝากระดองนะฮะของทาง PXG เนี่ยนะฮะจะเป็นตัวที่เรียกว่าคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะใช้วัสดุนะฮะที่ทำเนี่ยก็คือวัสดุเดียวกับในรถแข่งนะฮะจะใช้วัสดุเดียวกับตัวนี้เลยคือเรียกว่าคาร์บอนไฟเบอร์ข้อดีของคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะคือมีน้ำหนักที่เบานะฮะและทนทาน นะฮะซึ่งทำให้ ตัวที่ออกแบบมาเป็นกระดองเนี่ยมันจะ ทนแรงอัดได้นะฮะแล้วก็สามารถให้ตัวได้ด้วยนะฮะสามารถทำให้แรงที่เกิดขึ้นนะฮะส่งออกไปได้เรียกว่าการกระจายแรงเนี่ยทำได้ดีขึ้นด้วย อีกข้อหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าเป็น จุดเด่นของทาง PXG ที่มาใส่ทั้งในหัวไม้นะฮะและเหล็กนะฮะก็คือตัวที่เรียกว่า Honey Chrome ข้างในหรือตัว ที พี อี ที่อยู่ข้างในเนี่ยคือข้างในตัวหัวไม้หรือตัวเหล็กหรือตัวไฮบริดนะฮะและแฟร์เวย์เนี่ยจะมีตัว Honey Chrome นะฮะที่อยู่ข้างในก็คือคล้ายไปคล้ายๆรังผึ้งนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยทำให้ตัว PXG นะฮะมี การ balance น้ำหนักที่ดีขึ้นและทำให้เวลาตีออกไปเนี่ยกลุ่ม นะครับผมของ ลูกบอลนะครับผมที่อยู่เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันมากขึ้นนะฮะข้อดีของ PXG เลยนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นไฮบริดที่ friendly user มากๆนะฮะคือตีง่ายนะครับแล้วก็ตีค่อนข้างโด่งได้ง่ายกว่าบอลลอยได้ง่ายกว่านะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อดีของไฮบริดเลยเพราะว่าไฮบริดท่านผู้ชมอย่างนี้เราต้องตีบนพื้นนะเราก็ต้องหาตัวที่ forgive ดีๆนะครับผม forgive เยอะนะฮะตีโด่งง่ายและที่สำคัญเลยฮะตัวนี้นี่ friendly user มากๆ แล้วก็หน้าตานะฮะสวยมากสำหรับตัว PXG นี่รับรองเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยตีง่ายมากๆครับสำหรับนะฮะ cover ของทาง PXG Hybrid นะผมบอกอย่างนี้ว่าพิเศษมากๆสำหรับตัว cover นะคือ cover ของตัว PXG Hybrid หรือตัว หัวไม้หรือ Fairway ทุกรุ่นนะฮะก็จะเป็นหนังแท้แบบนี้นะฮะท่านผู้ชมก็คือตัวนี้เนี่ยจะบอกองศา ให้ท่านผู้ชมเลยบางคนเนี่ยมี Hybrid หลายตัวเกินตัวหรือ สอง ตัว เพราะหลายๆคนเดี๋ยวนี้ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าตัว Hybrid เนี่ยก็ออกแบบมาให้ตีง่ายกว่าตัวแฟร์เวย์อยู่แล้ว หลายๆท่านเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช้หัวไม้ ห้า แล้วนะฮะเรียกว่าใช้ Hybrid ใน loft ต่ำๆลงอย่างเช่น loft สิบเจ็ด องศาเนี่ยเพื่อแทนหัวไม้ ห้า แล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยนี่นะครับ สิบเจ็ด องศานะแล้วก็ดูดีไซน์ของเขาเนี่ยตัว cover ของเขาเนี่ยก็เป็น cover ที่พรีเมียมมากๆฮะเป็นหนังแท้เลยฮะท่านผู้ชมนะแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยทำการ fitting ซึ่งตัว PXG เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ต้อง custom Fitting อยู่แล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ grip นะฮะของ PXG เลยตัวนี้เนี่ยจับรับรองว่าหนึบนะฮะและที่สำคัญเลยโอ้โห feeling ในการจับเนี่ยดีมากนุ่มแล้วก็หนึบมากๆครับสำหรับตัวนี้ครับ grip ของทาง PXG เองนะฮะสำหรับราคาตัว Hybrid ของทาง PXG นะฮะทุก loft นะฮะราคาเดียวกันครับอยู่ที่ราคาเต็ม สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ฮะแต่ถ้าเป็นนะฮะลูกค้าจากทางรายการ Artofgolf นะฮะเราลดพิเศษนะครับเหลืออยู่เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณสามารถมาเลือกนะฮะ Custom Fitting ตัวก้านนะฮะอยากได้ option ไหนก้านแบบไหนนะฮะซึ่ง match กับวงสวิงคุณสามารถนะฮะเข้ามา Fitting กับทาง fitter ของเราได้ครับผมและท่านผู้ชมท่านไหนนะฮะสนใจนะฮะหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะสามารถสอบถามได้นะฮะทางช่องทางนะฮะแฟนเพจนะฮะของเราครับผมที่ Facebook Fanpage Artofgolf ครับหรือนะฮะจากที่ ไลน์ แอดของเราครับ at Artofgolf นะฮะสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะฮะที่ขึ้นอยู่นะฮะที่หน้าจอมุมล่างได้เลยฮะสามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลและมีโปรโมชั่นดีๆนะฮะที่ใครที่สามารถ add ไลน์แอดมาได้นะฮะยังไง add มาแล้วกันรับรองว่ามีข้อมูลดีๆและมีโปรโมชั่นดีๆนะฮะสำหรับนักกอล์ฟทุกท่านครับยังไงวันนี้นะฮะผมและทีมงาน Artofgolf ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ